สวัสดีมานี้ เซสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ ใครอยู่หน้าจอทักมาด้วยนะคะ ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่า วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 15 พฤษภาคมนะคะ อีก 2 วันภาษีบุคคลธรรมดาก็ครบกำหนดก็คือรัฐบาลเลื่อนไปให้ถึงวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะ สวัสดีเกณฑ์ลูกสวัสดีค่ะ เลื่อนไปให้ถึงวันที่ 17 แล้วก็เรายังมีเวลาอีก 2 วัน ถ้าใครทำไม่ทันภาษีบุคคลธรรมดาก็ สามารถยื่นเลื่อน ไปได้นะคะ ถ้ายังไม่พร้อม แล้วก็ถ้ารู้ตัวว่ามีภาษีต้องชำระเนี่ยก็ควรจะจ่ายไปนะคะ จะได้แบบไม่ต้องมีดอกเบี้ยแล้วก็ค่าปรับ เพราะโดยปกติแล้วถ้าคุณได้ภาษีคืนเนี่ย คุณจะไม่มีค่าปรับและดอกเบี้ยนะคะ คุณจะยื่นช้าตอนไหนก็ได้ คุณก็ยื่นภายใน 3 ปี แต่วันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องภาษีบุคคลธรรมดากันนะคะ เราจะคุยกันเรื่อง การเป็นเจ้าของกิจการที่อเมริกา นะคะ การเป็นเจ้าของกิจการที่อเมริกาเนี่ย คือ คุณต้องมี SSN นะคะ มี SSN ในที่นี้หมายถึงว่า คือ คุณต้องไป ทำธุรกรรมต่างๆเนาะคุณต้องไป ติดต่อกับธนาคารประสานงานกับรัฐบาลท้องถิ่นรัฐบาลกลางนะคะ นี้ถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องมี SSN นะคะก็คือถ้าไม่มี ทั้งสองตัว กรณีที่ไม่มี SSN คือไม่ใช่คนที่นี่แล้วไม่ใช่อเมริกันหรือไม่ใช่ใบเขียว นะคะคุณก็มีไม่ได้ต่อ ปุ๊บ แล้วก็แต่ถ้าคุณไม่มี ไม่ใช่อเมริกันแล้วไม่ใช่ใบเขียว คุณก็ เหมือนคุณอยู่เมืองไทยเนี่ยคุณไม่ได้ของกิจการที่นี่นะคะ คุณก็ต้องขอITIN เลขประจำตัวผู้เสียภาษีก่อนนะคะ หรือถ้าคุณกระโดดอยู่นี่แล้วมีเงินเก็บแล้วอยากเป็นเจ้าของกิจการคุณก็ต้องขอเลข ITIN หรือคุณมีอยู่แล้วคุณก็ใช้เลขนั้น หรือ คนที่เคยมาอเมริกาแล้วอยู่อเมริกามานานก่อน 2006 เนี่ย คุณก็มี SSN เหมือนกันแต่คุณทำงานไม่ได้ตามกฎหมายใช่ไหมคะก็คุณก็ใช้ตัวนี้ในการทำธุรกิจได้ปกติเพราะมันเป็นเลขจริงไม่ใช่เลข อะไรก็ได้ค่ะอย่าไปเอาเลขปลอมคนอื่นมาใช้นะคะมันผิดกฎหมายด้วยมันไม่ดีนะคะ ทีนี้ก็คือผ่านไปสำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการที่ต้องมีเลขไม่ SSN ก็ ITIN นะคะไม่จำกัดสถานะว่าอะไรหรืออยู่เมืองไทย ใครก็ได้ที่มีเงินลงทุนก็เป็นเจ้าของธุรกิจที่อเมริกาได้นะคะ แล้วก็หลายๆรัฐน่าจะเกือบทุกรัฐตอนนี้ที่ ITIN เนี่ยเป็นกรรมการและเป็น director ได้ แล้วก็ ITIN ก็สามารถขอEIN ได้ปกตินะคะคือจาก IRS ซึ่งก็ออกให้นะคะก็ เป็น ในเครือในกลุ่มลูกค้าที่เราช่วยนะคะก็คือเขาก็ เป็นเจ้าของธุรกิจได้เอง ช่วงแรกเขาก็กังวลว่าเอ๊ะเขาในกรณีคนที่อยู่นี่มานานแล้วเขาโดดเนี่ย เขาก็กังวลว่าเอ๊ะเขาจะทำธุรกิจอะไรได้ไหม เราก็บอกว่าทำได้ทำได้ปกติค่ะแต่ก็คือต้องทุกอย่างต้องเข้าระบบ แล้วก็เรารู้ตัวว่าเราอยู่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยพยายามทำอะไรที่ถูกต้อง นะคะสมมติว่าเราอย่าง state ของแคลิฟอร์เนียนิวยอร์กอะไรเงี้ย คุณก็ต้องทำตามคือเมื่อคุณเป็นเจ้าของร้านอาหาร คุณก็ต้องทำตามระเบียบให้เคร่งครัดนะคะทั้งภาษีขายทั้ง การจ้างงานนะคะคุณจะไปดุกดิกซุกแซกอะไรไม่ได้เพราะคุณทำผิดอยู่แล้วแล้วมันจะหนักนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าคนที่อยู่ถูกต้องเราจะไปทำอะไรซิกแซกมันไม่ดี ก็เจอหมดแล้วค่ะแต่ก็คือคนที่อยู่กฎหมายก็เจอสองเด้ง เด้งเด้งก็คืออาจจะถูกส่งกลับประเทศ อันนี้เรื่องจริงนะคะไม่ได้ขู่เรื่องจริงแล้วที่อเมริกาเนี่ยบางทีอาจจะต้องจำคุกด้วยซ้ำคนที่นี่ก็ช่างเหอะเป็นอเมริกันเนี่ย เอาโดยเฉพาะคนกลุ่มใบเขียวเนี่ยถ้าทำผิดเรื่องโกงภาษีขาย หรืออะไรเนี่ยคุณไม่อาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะสอบเป็นอเมริกันได้นะคะคุณก็ต้องระวังสำหรับกลุ่ม ITIN เนี่ย คุณก็ ในการซื้อกิจการนะคะ มีถามมาว่าซื้อกิจการเป็นของกิจการร่วมหุ้นได้ไหม ร่วมได้ปกติค่ะ คุณจะร่วมจากคนที่ไทยหรือคนที่นี่ก็ได้ คนที่เป็นอเมริกันใบเขียว หรือต่างคนต่างโดดก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ค่ะ ก็คือคุณ แต่แนะนำว่าถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจมากกว่าหนึ่งคนเนี่ย คุณควรใช้ทนายความคุณต้องใช้เลยยิ่งดีนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนกันได้นะคะ รักกันวันนี้ปี2ปี ปีต่อไปอาจจะทะเลาะกันมันเป็นเรื่องปกติของการทำธุรกิจ ซึ่งคุณต้อง เตรียมตัวเตรียมใจนะคะว่ามันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ มันไม่มีอะไรการันตีความสัมพันธ์ที่จะแน่นแฟ้น แล้วก็เหมือนกับ ทำธุรกิจมันก็ partner มันก็อาจจะเหมือนคล้ายๆ กับสามีภรรยาที่อเมริกาที่การหย่าร้างอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกตินะคะเขาเป็นที่ยอมรับกันทำธุรกิจก็เช่นกันค่ะ ภรรยาสามีก็ทะเลาะกันเราก็เลิกกันได้นะคะเพราะธุรกิจนี่แหละ อันนี้เรื่องจริงค่ะมันเราเจอมาเยอะนะคะ แล้วก็อย่างความสัมพันธ์ต่างๆ มันก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดทางทำธุรกรรมร่วมกัน อันนี้ก็คือทุกคนต้องมีทนายความอย่างลูกค้าถามมา ว่าคุณแหวนเนี่ยเรา อยู่เกินนะเราจะไปซื้อกิจการได้ไหมได้ค่ะได้ปกติ แล้วเราจะไปร่วมทุนกับคนที่เมืองไทยได้ไหมได้ปกติค่ะ ก็แล้วคนที่เมืองไทยขอเลข ITIN ได้ไหมขอได้ปกตินะคะ โครงสร้างของธุรกิจภาษีที่ดีที่สุดในมุมมองของเรานะเราต้องอยู่โดยหลายอย่าง ถ้าเป็นณปัจจุบันนะคะเราแนะนำให้เป็น corporation เพราะว่า กฎหมายยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะคงเปลี่ยนไม่ได้คงเปลี่ยนยากเหมือนกันที่จะไปเปลี่ยนเรื่องกฎหมาย 21% flat rate ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะคะเราก็ไม่รู้แต่เราก็ไม่ได้คาดการณ์อะไรนะคะก็คือณปัจจุบันก็คือ 21% ถ้า corporation นี่ก็จะดีมากในกรณีทำหุ้นส่วนนะคะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือทำ corporation เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะ double tax แต่ทีนี้ คุณก็มีการวางแผนที่จะทำยังไงไม่ให้ double tax ได้นะคะของ corporation อันนี้เราพูดยาวหน่อย ก็คือ มันภาษีมันเสียจบในตัวธุรกิจใช่ไหมคะก็คือคุณไม่ต้องไปผ่านไปยังหุ้นส่วนของคุณเอง นะคะถ้าคุณจดเป็น LLC มันก็ดีมีลูกค้าเราจด LLC เหมือนกันแล้วทีนี้ แต่กำไรเขาก็ยังไม่เยอะนะคะแต่ถ้ากำไรเยอะๆเนี่ย LLC เนี่ยคิดว่าไม่คุ้มนะคะเพราะว่าLLC ที่เป็นต่างชาติเนี่ยคุณจะไม่ได้รับexemption เหมือนคนที่นี่เลยตามกฎหมายใหม่นะคะที่เริ่มตั้งแต่ 2019 อีก 10 ปีนะคะถ้าเป็น corporation มันจบในตัวแล้วก็ partner จบนะคะไม่ต้องทะเลาะกัน รายได้กำไรเท่าไหร่ก็ให้บริษัทเสียไปนะคะถ้าใครอยากได้เงินก็รับเงินเดือนแล้วนี้คนที่เมืองไทยเนี่ยเขาจะรับเงินเดือนได้ยังไงก็รับไม่ได้ค่ะเขาเป็นคนที่เมืองไทยนะคะ ก็อาจจะมีทำเป็น รับเป็นจ่ายแบบ มันจะมี treaty ระหว่างกันระหว่างเมืองไทยกับอเมริกาที่จะมีการจ่าย ออกไปนะคะในกรณีที่ต้องการแบ่งเงินออกมา อันนี้มันต้องเป็นวางแผนของภายในของคุณอาจจะมี invoice เก็บค่าบริการ ต่างๆ แยกเข้ามาในธุรกิจที่นี่นะคะก็ได้ ก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งถามว่ามัน 100%เคลียร์ไหมไม่ แต่มันเป็น gray area ที่ทำได้ตามกฎหมายนะคะ อย่างกรณีคนเมืองไทยทำ marketing เนี่ยคุณก็ bill marketing fee กับธุรกิจได้เงี้ยอันนี้เป็นเรื่องปกตินะอย่างธุรกิจลูกค้าเราร้านอาหารเนี่ยเขาทำ printing marketing อะไรเงี้ยมันเป็นอะไรอยู่แล้วที่แบบเมืองไทยอ่ะมันถูกกว่าใช่ไหมคะเขาก็สั่งกันเนี่ยคุณก็ต้องหาทางทำพวกนี้นะคะ ทีนี้ ภาษาอังกฤษไม่ได้มันมีเคสที่มาถามไม่ใช่ลูกค้าเรา นะคะเขาไปซื้อธุรกิจต่อนะคะภาษาเขาไม่ได้ แต่เขาเป็นคนที่นี่นะคะ ก็คือผ่อนนะคะผ่อนแล้วก็แบบไม่มั่นใจว่าสถานะเขาเป็น ถูกต้องไหมคิดว่าน่าจะถูกต้องเพราะเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเขาอยู่เกินหรืออะไรบางทีเขาอาจจะไม่บอกเราเราไม่ทราบ นะคะ แล้วก็ กรณีแบบนี้ก็คือถ้าไปซื้อธุรกิจต่อเนี่ยคุณต้องใช้ทนายความนะคะเราก็ถามว่าคุณใช้ทนายความไหมใช้ถามว่าแล้วคุณอ่านภาษาอังกฤษออกไหมไม่ออก แล้วคุณมีการใช้ล่ามมืออาชีพแปลไหมเขาบอกเขาก็ไม่ได้บอก You want to call that โอเค นะคะคือเขาพลาดจุดนี้ค่ะก็คือถ้าทำธุรกิจร่วมกับคนไทยหรือ กับคนที่แบบได้ภาษาเนี่ยคุณต้องทำสัญญาระหว่างกันที่มันผ่านทนายความแล้วก็ คุณต้องแปลนะคะคุณใช้อาจจะใช้ล่ามมืออาชีพแปลนะคะกลุ่มคนกลุ่มล่ามก็มีนะคะที่เราก็ refer ให้บ่อยๆว่าไปที่กลุ่มล่ามนะเขามืออาชีพภาษาเขาดีกว่าแล้วก็เขาทำอะไรที่แบบมืออาชีพมากกว่าอะไรนะคะ ล่ามดีๆบางทีเขาก็ช่วยได้เงี้ยเขาก็เห็นสัญญาอะไรเงี้ยอันไหนมัน ไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ยเขาบางทีเขาก็อาจจะพูดได้บ้างอะไรเงี้ยนะคะ นี่คือหลักการแล้วทีนี้คือเขาพลาดตรงที่ว่า ซื้อธุรกิจเราผ่อนนะคะผ่อนเราเจ้าของยังมี sign lease ให้อยู่นะคะเจ้าของเดิม sign lease ให้อยู่ มันอาจจะเครดิตไม่ดีที่เจ้าของต้องอยู่ นะคะกรณีแบบนี้คือต้องชัดเจนว่า sign lease ก็คือ sign lease นะคะเราคุณตกลงยังไงว่าจะจ่าย lease ให้ตรงถ้าไม่ตรงมันก็สมมติคุณซื้อใหม่เนี่ยผ่อนอยู่เราไม่จ่าย lease ตรงเนี่ย คนเจ้าของเดิมก็ต้องเพื่อความชัวร์ก็คือเกิดมันเขาไม่จ่ายเขาคุณต้องรับผิดชอบใช่ไหมแล้วคุณมีอะไรที่ป้องกันคุณนะคะอันนี้มองมุมของคนขายนี่คนซื้อ มีทนายร่วมกันนะคะนี่คนซื้อมองว่าสมมติว่า คุณก็ต้องยอมรับเหตุผลว่าถ้าคุณไม่จ่ายเลยเขาต้องดูแลใช่ไหมคะนี่แบงค์เรื่องธนาคารถ้าคุณไม่ซื้อกิจการต่อซึ่งเราไม่แนะนำให้ซื้อหุ้นเลยเราแนะนำให้ซื้อเปิดบริษัทใหม่ซื้อเองดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามีหนี้สินอะไรอย่างกรณีล่าสุดที่มาถามเราซึ่งเราก็ไม่ใช่ทนายเนาะเราก็บอกว่า คุณต้องใช้ทนายนะคะแต่เขาถามว่าเอ้ยมีเงิน grant เงิน PPP เข้ามาเขาไปซื้อธุรกิจต่อเขาผ่อนยังไม่หมด เงินเป็นเงินของใคร มันก็เป็นเงินของธุรกิจอะค่ะเป็นเงินของธุรกิจมันไม่ใช่ของเจ้าของใหม่เจ้าของเก่าเป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นของธุรกิจเพราะว่ากู้ในนามธุรกิจใช่ไหมคะแล้วเอาเงินนั้นต้องมาใช้ในนามธุรกิจนะคะอย่าง grant อย่าง PPP อะไรต่างๆไม่ใช่กู้แล้วคุณเอาไป ก่อสร้างธุรกิจใหม่เขาไม่ให้นะคะมันไม่ได้หรือคุณเอาไปซ่อมบ้านคุณไปขยายธุรกิจมันไม่ถูกต้องอะค่ะอันนี้คือหลักการ คือเงินกู้เงิน grant พวกนี้เขาไม่ให้คุณจ่ายค่าแรงจ่ายอะไรใช่ไหมคะคุณต้องไปจ่ายค่าแรงถูกปะนี่มันเงินของใครมันเงินของกิจการนะคะแล้วเราก็บอกว่าเอ้ย เขาดึงออกไปเลยนะเขาดึงถอนออกไปเลยนะเจ้าของเก่าเอ้ยไม่ได้ละ เราก็แนะนำว่าคุณต้องไปหาทนายความแล้วกรณีแบบนี้นะคะคือ เราก็ไม่ใช่ทนายเราจะไปแนะนำมากกว่านี้แล้วเขาไม่ใช่ลูกค้าเราขนาดลูกค้าเราถ้ากรณีอย่างนี้ มันก็มีกรณีที่ลูกค้าเราที่กำลังซื้อแล้วก็ให้เขาไปซื้อหุ้นซึ่งเราก็เตือนลูกค้าเราทุกอย่างให้ทำทุกอย่างผ่านทนายเพราะว่าเขาต้องค้ำประกันเลยคือเรา คือถ้าเราเตือนเราไม่ฟังนี่เราไม่ยุ่งแล้วเราอีกอย่างเราจะไม่รับงานต่อคือไม่รับอะค่ะไม่รับงานต่อกับเจ้าของใหม่เราไม่ทำเลย นะคะเราไม่ยุ่งเลยเรื่องกรณีอย่างนี้คือเราไม่อยากมีปัญหาเพราะว่า ฟ้องร้องเนี่ยมันไม่คุ้มเราเจอหางเลขอะไรเงี้ยค่ะนี่ค่ะฐานะนักบัญชีที่เตือนกันนะคะ แล้วก็ การวางระบบบัญชี การวางระบบบัญชีเนี่ยก็คือควรใช้ CPA หรือมืออาชีพที่เขามีประสบการณ์ด้านนี้นะคะเพราะว่าถ้าคุณ เป็นนักลงทุนหรือคุณมาจากเมืองไทยหรือคุณเป็นคนโดดเนี้ย คุณต้องระวังให้มากที่สุดเนาะคุณก็ต้องใช้มืออาชีพนะคะว่ามืออาชีพมีเยอะมากที่มีทุกมุมที่อเมริกา คนไทยก็เยอะนะคะแต่เขาไม่ได้มาออกสื่อก็มีบ้างที่มาออกสื่อคุณก็เลือกเอาที่คุณชอบนะคะคุณอาจจะชอบคนสไตล์หนึ่งอีกสไตล์หนึ่งสุภาพ polite หรือ มืออาชีพแต่งตัวสวยๆแต่งหน้าอะไรเงี้ยคุณก็ เลือกที่คุณชอบแล้วสบายใจที่พูดจาดีๆเพราะๆอย่างเงี้ยแต่ของเรานี่ก็คือ เป็นคนอะไรที่ธรรมดาเป็นลูกชาวบ้านธรรมดานะคะก็คือเราจะไม่ เรา ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ คือมันมีเหตุกรณีมาแล้วที่ทะเลาะกันนะคะก็คือแบบ คือเหมือนไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันเงี้ยการพูดการจาเงี้ยซึ่งเราก็เป็นคน ลักษณะอยู่นี้เราก็เป็นคน กระด้างกระด้างอย่างนี้อยู่แล้วนะคะคือใครรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสเราไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเราเพราะกลุ่มลูกค้าเราที่อยู่กับเรามานานนี้เขารู้นิสัยนะคะเขารู้นิสัยเรา เราก็เป็นของเราอย่างนี้นะคะแต่เรื่องการทำงานนี่เราเต็มที่นะคะ อ่าฮะแล้วก็เราดูแลให้เต็มที่อยู่แล้วแต่เราอันไหนที่เหมาะสมเราก็จะแนะนำคุณทุกอย่างนะคะคือเวลาเราทำอะไรให้ใครอ่ะเราถือว่าเราเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคะคือลูกทีมเราก็เหมือนกันเวลาเราแนะนำเขาเนี่ย เราจะบอกว่าเอ้ยเวลาทำอะไรให้อ่ะให้เหมือนว่าคิดว่าตัวเองเป็นของกิจการนั้นนะอย่าทำลวกๆทำลวกๆว่ามันไม่ดีเพราะทำไม่ดีเราต้องมาแก้ปัญหาทีหลังเราทำธุรกิจพวกนี้มัน liability มันสูงใช่ไหมคะอย่าง sales tax เนี้ยคุณ payroll tax เนี้ยมันมีทั้งระดับ federal ระดับ local government เนี่ยคุณพลาดมันก็เจอละซึ่งมันไม่มีใครที่ perfect 100%เราก็ทำพลาดใช่ไหมคะนี้เราพอทำพลาดแล้วทำอะไรเราต้องแก้ไขใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีการวางแผนในการทำธุรกิจนะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่แหวนบอกก็คือกลุ่มคนโดดกลุ่มคนที่ไม่มีความรู้กลุ่มคนที่ภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ ตรงนี้เราก็แนะนำกันไปเพราะว่าบางทีมาถามเราเนี่ยเราก็ช่วยไม่ได้หมดนะคะ ในกลุ่มลูกค้าเราเองก็เช่นกันนะคะถ้าเรามองว่าเราทำงานไม่ได้เนี่ยเราทำไม่ถนัดเราสู้ local ไม่ได้เราก็จะบอกลูกค้าเราเลยบอกว่าคุณต้องหา local นะเพราะว่าบางเรื่องเราไม่ถนัดนะคะ เราอย่ายอมรับว่าเราทำงานทำในกลุ่มร้านอาหารร้านนวดเยอะนะคะสำหรับคนไทย แต่บางเรื่องในกรณี ท้องถิ่นนี้เราไม่ถนัดจริงๆลูกค้าต้องบอกเราอย่างมีจดหมายอะไรมาเนี่ยอย่างง่ายๆเรามีลูกค้าที่รัฐวิสคอนซินเป็นลูกค้าใหม่ อันนี้เราไม่ทราบจริงว่าเขามี stadium tax เราไม่ทราบค่ะเราต้องเข้าไปยื่น sales tax แล้วก็ไป find out ดูแล้วเอ้ยทำไม rate มันเป็นอย่างนี้ก็คือมันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรามากเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้คุณก็ต้องเลือกมืออาชีพที่เขามีประสบการณ์ในจุดนั้นนะคะ แล้วก็สัญญาเนี่ยถ้าเป็นภาษาอังกฤษควรแปลเป็นภาษาไทยให้เคลียร์และชัดเจนนะคะ แล้วก็การทำสัญญาอะไรทุกอย่างคุณต้องผ่านทนายความนะคะเราแนะนำเลยต้องผ่านทนายความนะคะแล้วถึงแม้คุณจะโดดคุณจะสถานะอยู่เกินคุณจะให้ใครเอาเปรียบคุณ นะคะคุณเป็นเจ้าของกิจการธุรกิจที่นี่ได้ คุณมีสิทธิ์ทุกอย่างนะคะ ทีนี้พอคุณเป็นเจ้าของกิจการแล้วคุณต้องทำอะไรให้ถูกกฎหมายนะคะ คุณอย่าไป ใต้โต๊ะตลอดนะคะ มันไม่ดีมันไม่ใช่ไม่ดีมันก็จะกระทบคุณด้วย เพราะว่า คุณต้องทราบในระเบียบในจุดนี้นะคะ ก็คือเราไม่รู้ว่ากฎหมายต่อไปอะไรยังไงนะคะ คืออันนี้เราเดาไม่ได้จริงๆในทางภาษีอากรว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วสิ่งที่เราถนัดก็คือด้านนี้จริงๆ เราไม่ได้ถนัดด้านimmigration ซึ่งคุณต้องใช้ทนาย immigration เข้ามาช่วย ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องสถานะคุณนะคะ แต่ก็คำว่า ITIN หรือคนโดดเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของทุกร้านอาหารทุกที่นะคะ มันไม่ใช่ว่าไม่มี มันไม่มีข้อยกเว้นนะคะ แล้วก็ ITIN เนี่ยคุณจะไปเข้าระบบค่าแรงไม่ได้นะคะ เราก็มีเห็นที่เข้าอยู่เราก็ต้องดึงออกในกรณีเรารับลูกค้าต่อมานะคะ นี้ถามว่า เราก็ การถอนกำไรการแบ่งกำไร distribution อะไรกฎหมายภาษีอากรคุณถ้าคุณอยู่นี่นะคะคุณแม้คุณจะกระโดดหรือคุณ ไปไปมามาระหว่างเมืองไทยอเมริกาด้วย B1 B2 หรือ E2 เนี่ยคุณก็ยังได้สิทธิ์ resident ที่อเมริกา ถ้าคุณอยู่นี่เกิน 183 วัน ใช้หลักpresent test นะคะ คุณอยู่นี่เกินเอาหลักนี้แล้วคุณก็ได้สิทธิ์นะstandard deduction อะไรต่างๆ เหมือนที่นี่ แล้วที่สำคัญก็คือ คุณก็ร่วมทุนกับคนอเมริกันหรือคนใบเขียวได้ปกติค่ะ คุณไม่ต้องกังวลหรือคุณร่วมทุนที่ไทยก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้ถ้าคุณเป็นร่วมทุนที่ไทยเนี่ยคุณไม่สามารถขอS corporation ได้นะคะ ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้ คุณทำได้เฉพาะคนที่อยู่นี่ อาจจะเป็นโดดๆนะคะ มาร่วมกันครึ่งหนึ่งแล้วก็ขอ S corp ได้นะคะจด LLC จด corp อะไรได้ปกตินะคะหรือคุณเป็นโดดแล้วกับคนที่เมืองไทยนี่ไม่ได้นะคะคือเราก็ นักบัญชีนักภาษีคุณต้องใช้คนที่มีประสบการณ์ด้านนี้นะคะ ในที่สำคัญคุณต้องคุยก่อนนะคุณในหลายที่เวลาคุณรักใครชอบใคร คุณก็เอาแล้วคุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้สมมติว่าคุณไปทำกับคนนี้ได้ครึ่งปี คุณคิดว่าเออไม่ไหวละคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงคนทำบัญชีได้ตลอดนะคะ อย่างเราเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยก็เขาก็บางทีเขามายกเลิกเราก็มีค่ะ แล้วเราก็ยกเลิกเขาก็มีค่ะ มันเป็นเรื่องปกติในการทำธุรกิจในวิชาชีพนี้ ซึ่งเราก็เข้าใจ แล้วแต่เวลาคุณเลือกใคร คุณควรเลือกคนที่มี license นะคะที่อเมริกา เพราะคนที่มี license ที่อเมริกาอย่างแวน CPA เนี่ยแวนต้องทำตามมารยาทนะถึงแวนจะไม่ชอบคุณเป็นการส่วนตัวแวนต้องทำตามมารยาทของแวนคือแวนต้องโอนงานผ่านงานให้คุณทุกอย่างนะคะนะคะ แล้วก็นี่เป็นเรื่องปกติ แล้วก็เอกสารการเก็บเอกสารเนี่ย คุณต้องรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของเจ้าของธุรกิจไม่ใช่หน้าที่ของบัญชีนะคะ คือเจ้าของธุรกิจมีหน้าที่เก็บเอกสารอย่างบัญชีนี่5 ถึง 7 ปีเลยนะคะ คุณต้องเก็บ ถามว่าคุณต้องเก็บเป็น paper ไม่ต้องคุณสามารถสแกนนะคะสแกนได้ แล้วก็เก็บเป็น thumb drive หรืออะไรได้นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะหลักการคร่าวๆก็เหมือนการทำธุรกิจทั่วไปนะคะถ้าคุณทำอะไรที่ถูกต้องตรงไปตรงมาคุณไม่ต้องกังวลเลยค่ะไม่ต้องกังวลเรื่องที่จะว่าคุณจะมีปัญหาไหมคุณจ้างคนถ้าคุณเจอแบบจ้างคนไม่มีใบเยอะคุณก็เลี่ยงนะคะคุณก็ต้องเลี่ยงให้มากที่สุดก็แล้วก่อนที่คุณจะ ไปทำธุรกิจเนี่ยคุณก็ต้องวางแผนแล้วว่าสถานการณ์นี้มันเป็นเรื่อง ยังไงคุณจะแก้ปัญหายังไงแล้วพนักงานคุณเดินออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกอย่างคุณก็ อย่าง เรามีลูกค้าทุกกลุ่มอะค่ะเรามีตั้งแต่ กลุ่มโดดโดดทุกคู่แล้วก็โดดมั่งไม่โดดมั่งอยู่เมืองไทย นักลงทุนนะคะแล้วก็ ต่างชาตินะคะร่วมกันก็มีทุกแบบค่ะเราเจอมาเยอะเราก็อยู่ในวงการนี้ก็ประมาณ5 6 7 ปี เต็มที่ก็น่าจะประมาณ7 ปีอะค่ะแล้วก็ธุรกิจที่เราทำก็ทุกแบบ S Corp LC C Corp Sole Proprietorship ก็ทำทุกอย่างนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะก็คือช่วงนี้ภาษีเยอะก็ยังไม่เสร็จเหลือบุคคลธรรมดา2-3เจ้าแล้วก็กลับไปทำต่อค่ะก็มีอะไรลูกค้าอะไรก็คือ ปรึกษาเราก็ได้ตลอดนะคะเราก็ยินดีแต่คือสิ่งที่เราไม่ยินดีคือทุกครั้งที่คุยเนี่ยต่อราคานี่คือเราไม่คุยด้วยแค่นั้นเองค่ะไม่ชอบนะคะ ก็คือ เป็นเรื่องปกติค่ะคือเราไม่ชอบให้ใครมา ต่อรองอะไรพวกนี้เราก็คือ เราก็เรียนมาแล้วก็เรียนจบที่นี่แล้วก็มีการศึกษาที่นี่นะคะ คุณก็จะเป็นเจ้าของ 5-6 กิจการใหญ่มาแค่ไหนเป็นแค่ไหนคุณ ถ้าคุณมีอีโก้ระดับนั้นคุณก็ไม่ต้องมาใช้บริการเราอันนี้เป็นเรื่องปกติเราคุณสามารถเลือก CPA ที่ไหนก็ได้ที่ถูกกว่าเราเยอะก็มีแล้วก็ที่แพงกว่าเรา แล้วก็เต็มที่เอาให้คุณชอบแล้วสบายใจอย่างเราก็ยินดีชอบใช้ลูกบริการลูกค้าเราเต็มที่เช่นกันสำหรับคนที่พึงพอใจในบริการของเรานะคะ ก็มันเป็น mutual agreement นะคุณจะเลือกใครแล้วคุณก็มีสิทธิ์นะคะแล้วก็เอาตัวคุณก็คือทำธุรกิจเนี่ยต้องระวังนะคะเราก็ระวังคุณก็ต้องระวังนะคะเรื่อง liability ต่างๆแล้วประกันคุณก็ควรจะซื้อนะคะก็ปรึกษาให้ดีจะทำอะไรก็ตัดสินใจ ให้รอบคอบนะคะจะทำอะไรแต่ละอย่างมันเป็นเรื่องที่แบบ ที่ต้องระวังเดี๋ยวคราวหน้าต่อไปเราจะคุยเรื่อง การจ้างงานที่หรือการทำงานโดยกลุ่มที่ไม่มีใบกลุ่ม ITIN นะคะแล้วก็มาคุยว่ามันจะมีวิธีการแก้ปัญหายังไง ถามว่าจะแก้ปัญหาได้หมดหรอคงไม่ได้อะก็คือได้บางส่วน คราวนี้นะคะทุกคนก็ได้รับวัคซีนกันหมดแล้วตอนนี้ก็ CDC ก็แจ้งว่าถ้าคุณได้วัคซีนหมดเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องใส่หน้ากากเพราะว่าอัตราการ แพร่ขยายของคุณไม่มีแม้คุณจะเสียชีวิตหรือคุณติดโรคก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรสำหรับคนที่ได้วัคซีนนะคะก็รณรงค์ให้ ได้วัคซีนกันตัวหน้าสำหรับครอบครัวเราก็ได้หมดแล้วยกเว้นลูกที่เป็นเด็กยังไม่มีวัคซีนให้ ก็ดูแลกันสุขภาพกันทุกคนนะคะก็ มีอะไรก็มีคำถามก็โพสต์ได้ค่ะ ยกเว้น ถ้าเป็นไม่ได้ก็เลี่ยงเรื่อง ส่งมาเสร็จมาส่วนตัวเยอะๆนะคะเพราะว่า บางกรณีเนี่ยมัน เราต้องทำ research เยอะๆ ซึ่งเราชาร์จไปแล้วคุณไม่โอเค หรือ เป็นบางเรื่องที่เราจะให้เฉพาะลูกค้าเรา เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้บริการหรือให้คำปรึกษาแนะนำที่ฟรีๆ คุณสามารถโพสต์ได้ค่ะแบบสามารถตอบคุณได้ฟรีๆค่ะ ตอบหน้าโพสต์คุณผ่านหน้าโพสต์ตอบ เราไม่ได้ห่วงเรื่องความรู้ค่ะ เราเต็มที่ เราก็คือเอาเราเข้าเป็นหนึ่ง opinion ก็จุดหนึ่งเท่านั้นที่คุณจะไปใช้ เพราะว่า CPA ที่อเมริกาเยอะมาก ก็มีทั้งฝรั่ง มีทั้งทุกชาติที่เก่งๆนะคะ เพราะเราไม่ได้เก่งที่สุดนะคะ เราบอกได้เฉพาะสิ่งที่เราถนัด แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ Happy Saturday กันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ